สบายดีสบายดีสุขุสุขค
สบายดีป่ะลุง
น มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่ามื้อนี้สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า น้องคิดสิเฮ็ดหยังนั่นน่ะดำนาบ่น้องคิด
เอากาไปดำนา
น้องคิดสิเอากะไปดำนาน้องคิด ดำนายามเช้าเด้อป้าลุง ดำนายามเช้าๆเลย พอตากับไถนาอยู่ตอน เอาเพาะ บ่เอาเพิ่นว่า ยังบ่อยากนำ ป้าเราไปเบิ่งคนดำนาเราดีกว่า พ่อตาไถนาอยู่ตอนนี้ ป้าลุงเอ้ย ไผว่างก็มาซอยแหน่เด้อป้าลุง ปาโธ่หน้านาหั้นนะป้าลุง สองคนน่ะเกือบ ทั่วไร่เลย หน้าเดียวบ่นี่
สบายดีป่ะลุง
น้องมิว
นาเดียวเกือบเครื่องหายโลด
หน้า
มันแล้วไว้
หน้าเดียวเกือบครึ่งไร่
สบายดีป่ะลุง <laughs> สองคนเกือบให้หนึ่ง
น้องนี่ สองคนเกือบไร่หนึ่งว่าซั่น อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่เราดำแล้วป้าลุง เป็นบ่อนเราดำแล้วตัวนี้ อ้าวบรรยากาศบ่ดีปานใดมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย แดด แดดแน่มื้อนี้ น้องคิดกำลังลงมา อื้อน้องคิดไปไสอีกเนาะน้องคิดนี่ มาเด้อดำนายามเช้านำกันเด้อป้าลุง ป้าตะธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามป้าลุง ทางนั้นก็เป็นงัวของน้องมิตรเองอยู่ในคอกป้าลุง ดำนายามเช้าๆ สองคนจะเพิ่นเหมาเลย มื้อนี้ลงก่อนหมู่เลย สองสองหน้าเกือบ เบิดให้เบิดครึ่งไร่ อื้อน้องคิดย่างไปย่างมาอยู่น้องคิด ออกกำลังกายบ่น้องคิด ย่างไปย่างมาอยู่ สงสัยออกกำลังกายน้องคิด
ย่างไปย่างมาบ่ลงจักเทื่อเว้ย
ปะ <laughs> ออกกำลังกายย่างไปย่างมาอยู่ <laughs> มื้อนี้ได้ดำสามคนสี่คนมื้อนี้ ป้าลุงเอ้ย น้องมิตรกับแม่ตาก็ยังบ่ว่า มื้อนี้บ่ว่างมื้อนี้มาถ่ายคลิปให้ป้าลุงชมแล้วก็ยังสิไปเวียกอยู่ป้าลุงเอ้ย มาถ่ายคลิปให้ป้าลุง รับดูรับชม เป็นจั่งใดน้องคิด น้องคิดเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนตอนเช้าเพิ่นว่าโรงเรียนบ่ได้เข้าตอนเช้าเข้าตอนแลงเพิ่นว่า ก็เลยลงมาดำนาน้องคิดก็ได้ โอ้ทางนี้ก็ยังบ่มีน้ำป้าลุงเอ้ย บ่อน ปลูกหมากพริกของน้องมิตร ป้าลุงเอ้ยบ่อนนี้ ไถขาดก็ดำ ไถขาดก็ยากยากหญ้าหลายป้าลุงเอ้ย มื้อนั้นน้องมิตรไถให้นี่ ให้ตัวมีกกเชือกน้อยนี่ ไถยากยากหญ้าหลายหลายป้าลุงเอ้ย น้องคิดกำลังปักอยู่ตอนนี้ กำลังดำอยู่ตอนนี้ น้องคิดคือบ่เอาหมวกเอากรุ๊ปน้องคิดนี่ฮะ สวยเลือกได้บ่ น้องคิดเอ้ย มักบ่าวเขมรบ่จักอันนี้นะ <laughs>
เอาเบิด
เอาเบิดว่าซั่นป๊าดเธอน้องคิดหั้นนะ อาจจะคนน้องคิด อาจจะคน ฮะ อาจจะคนผู้บ่าวนะ แหมแต่ <laughs> ให้สนใจน้องคิดก็เม่นมาเลยเด้อป้าลุงผู้บ่าวผู้สาวเม่นมาเลย <laughs> น้องคิดเพิ่นก็เอาหน้าบักใหญ่น้องคิดลงมานำหลังว่าซั่นต้อนรับเลยหน้าบักใหญ่ๆเลยป้าลุงเอ้ย น้องคิดนะ ผู้น้องคิดนะสองสองอันโยกแล้วยังบ่พออยู่ ผู้ไปอีกแล้วโยกที่สามอีกแล้วน้องคิดนะ หน้าใหญ่โพดโพน้องคิดนี่ อืมน้องคิด เมาเลยน้องคิด ลงมาน้ำหลังหมู่น้องคิดนี่ อ้ายต้องเอา ศึกหนักไปเลย แม่นหญ้าบ่ตัวนั้นน่ะแต่ใบหลายๆน่ะโค้งสุดท้ายน่ะ ปักหญ้าใส่นำบ่จักน้องคิดนี่
บ่ไหว
ดำดำดำ อืมบรรยากาศก็ แดดส่องหน่อยหนึ่งปะลุงเอ้ยลมพัดว้อยวอยเย็น เย็นคักเลยปะลุงเอ้ย ลมพัดอันต้นเขาอยู่ปะลุง ต้นเขาน้องคิดก็ลมพัดอยู่เด้ ดำสู่ลมแล้วน้องคิดเอ้ย
ลมพัดไปเบิดแล้วก็บ่คิดดอก สิไปเบิดแหละ
บ่ไปอยู่นี่แล้ว มื้อนี้น้องมิตรสิได้เข้าไปในเมืองกับแม่ตาได้มื้อนี้ปะลุงเอ้ย เข้าไปเวียกเข้าไป เฮ็ดเวียก น้องคิดคนสวย น้องคิดว่าผู้บ่าวนี่ฮับได้เบิดน้องคิดว่ารุ่นใดว่าซั่นน้องคิด แล้วน้องคิด สิบเจ็ดสิบแปดปีก็ฮับได้น้องคิดว่าอ้า
บ่ได้เด้ แต่สิไปบ่ไหว
บาด
ถ้าไปบ่ไหว
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะ เอ้ย น้องคิดว่าหยอกน้องคิดซื่อๆได้ปะลุงเอ้ย
สิชุดจักเทื่อแล้ว
อืมทางน้องนิดกับน้องมิวยังช่วยกันอยู่ หนาใหญ่โพดจนสิคุ้งเจ จนสิคุ้งเจเลยปะลุงเอ้ย หนาหน้าจุเพิ่น หน้าน้องคิดผัด ใหญ่แต่ ตอนตะกก ถอยหลังไปเรื่อยๆผัดน้อย บ่อย่าทิ่มขึ้นข้างหน้าตอกนะเอาลงให้หน้าคือเก่า ตอกทิ่มขึ้นมึงได้นี่นะ
บ่
เฮ้อทิ่มขึ้นข้างหน้าของได้นี่ ตอกกะอันนั้น อย่าทิ่มขึ้นเอาลงข้างหน้าเอาลงให้หน้า
อืม
เขาเจ้าว่าสิได้ข้าวหลายเขาเจ้าว่า
นี่
<laughs> จักแม่นหรือบ่ดอกป้าลุงเอ้ย ได้ยินเขาเจ้าเว้า ลาเด้อเด้อป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมีด หลักๆก็แม่นช่อง บ่าวต้านั่นเอง กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่ป้าลุงเพื่อเพิ่นมีรายได้ ส่งเสริมลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของให้ลูกสาวเพิ่นป้าลุง แล้วก็ช่องแม่ต้านำเด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า